วนวนวน ก็จะบ่นวนวนบางอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันดี แต่เจ๊ก็จะพูดให้มันไม่ดีอย่างเช่น
อืม
เจ๊ไม่ชอบลุคนางงามเลย
อืม
เจ๊เบื่อตัวเองเจ๊ไม่ชอบความนาง แต่ใครไม่อยากเป็นใครไม่อยากสวยบ้างเจ๊เจ๊แลกกันน้ำไหม
เออ
คงไม่ถ้าเป็นน้
คือน้ำจะบอกว่าบ่นทำไมใช่ไหม
ใช่คือเขาก็คงอาจจะเบื่อตัวเองอะไรประมาณนี้เขาก็จะอยากบางทีเขาอยากจะแบบ สนุกบ้างแซบซ่าบ้างแต่คือ คนก็จะมองว่าเขาเหมาะสมกับตรงนี้แล้วน้ำก็รู้สึกว่า
ลุกมันไม่ให้ อืม
เออก็มันไม่ได้ซ้ำกับใครแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะ ทำให้เพราะในเมื่อมันเป็นลุคที่เจมาในลักษณะนี้
อืม
มันดีออกที่แบบเป็นนางงามและร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ข้อเสียเลยจริงๆมันไม่ใช่ข้อเสียจริงๆเจเลิกคิดว่ามันเป็นข้อเสียได้ละจริงๆ
อืม
สำหรับเอ็มเหรอหมวยคิดมากบางเรื่องเนาะที่เราชอบแบบปรึกษากันอะไรเงี้ยหมวยจะคิดมาก
อืม
ซึ่งแบบมันอยู่ในเนี้ยอยากให้หมวยโฟกัสเรื่องโจทย์เพลงเรื่องทำโชว์อะไรเงี้ยมากกว่าเรื่องอื่นๆอ่ะค่อยไปคิดนอกบ้าน อยู่ตรงเนี้ยเราก็
อืม
อย่าไปคิดเรื่องเยอะอะเราไม่มีอะไรหรอกวันๆก็ทำแต่โจทย์เพลงอย่างเงี้ยเรื่องอื่นเข้ามาก็ปล่อยมันไปบ้างอะไรเงี้ยอย่าคิดเยอะ
อืม
<laughs> ค่ะ
เออ เอ้ยอย่าเพิ่งตบเขายังไม่ได้พูดให้ตัวเองเลย
ของหนูใช่ไหม
เออ
ก็คงเป็นเรื่องคิดมากที่เพื่อนบอกอะค่ะเป็นคนที่ชอบเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆมาคิดแบบนิดๆหน่อยๆคืออย่างสมมติแบบว่าแค่เอาจริงๆนะหนูเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟนิดนึงอย่างสมมติแค่เพื่อนพูดเสียงดังใส่นิดนึงก็อุ้ย เพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่าโกรธอะไรเราหรือเปล่าแค่นี้ก็เอามาคิดแล้วอะไรเงี้ยเป็นคนเครียดง่ายแต่ว่าแป๊บเดียวก็หายค่ะ แล้วก็ เป็นคน ไม่มั่นใจ บางทีใช่ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรที่แบบว่าอยากจะทำ ในบางครั้ง อืม อืม
หมดแล้ว
รวม
ประมวลให้ไหม เรียบเรียงเพราะเธออาจจะพูดกันแล้วแบบว่ามันแตกเป็นกระจายแต่ส่วนมากมันมักจะอยู่ในเรื่องเดียวกันนะ คือทุกคนบอกว่าหมวยอ่ะมีข้อเสียในเรื่องที่คิดมากและปูนบอกว่าคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆเอามาปะปนกันสะสมให้มันกลายเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาแล้วก้อนใหญ่แล้วมันก็เลยทำให้เกิดมีอาการระเบิดลงในบางทีถูกป่ะตูมขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดหน่อย ไม่ได้ลูกใหญ่แต่ว่ามันก็พอเยอะๆมามันก็มีนิดหน่อย แล้วก็ กังวลเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง ใช่ไหม เรื่องเกี่ยวกับตัวเองนู่นนี่ต่างๆนานาแต่ในขณะบางครั้งก็ละเลยไม่ใส่ใจตัวเองในบางเรื่อง ซึ่งพี่มีความรู้สึกว่าหมวยกับคิวเนี่ยมีอะไร ที่พ้องกันอยู่นิดนึง อยู่กับตัวเองมากไป ของบางอย่างเนี่ยเราจะต้อง เปิดเผยให้เพื่อนรับรู้ถ้ารู้ว่ามันเป็นข้อปัญหาข้อแก้ไขเช่นหมวยร้องไม่ได้ทำไงดีอ่ะเพื่อนที่ไหนจะช่วยเราได้ไหมช่วยสอนติวให้เราได้แต่ไม่ใช่รู้ว่าร้องไม่ได้ กีบไม่เอาฉันกลัวเป็นตัวถ่วงเพื่อนคำนี้ คือคำว่าฉันกลัวเป็นตัวถ่วงเพื่อนเนี่ยความจริงแล้วมันจะถ่วงยิ่งกว่าเมื่อถึงเวลาโชว์จริงเพราะว่าเราไม่ได้ให้เพื่อนช่วยเหลือตั้งแต่ต้น เพราะคิดว่าจะเป็นตัวถ่วงให้เพื่อน แต่จริงๆแล้วเราจะต้องรีบขจัดปัญหาของเราก่อนด้วยการเปิดไปหาคนอื่นไม่ใช่ทีมเดียวกันก็ได้ไม่ใช่ทีมเดียวกันเช่นใครที่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันเอมไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
เอม ช่วยหมวยหน่อยหมวยร้องไม่ได้อันเนี้ยคือเขาก็จะช่วยได้นึกออกไหมคนในทีมเดียวกันมันอาจจะช่วยเหลือหมวยไม่ได้เพราะว่าเขาต้องโฟกัสสิ่งที่เขาก็ต้องทำพร้อมกับหมวยแต่คนในทีมอื่นเนี่ยสามารถปลีกเวลามาช่วยได้บ้างคือขออย่าอยู่กับตัวเองและอย่าคิดตัวเองสองคนนี้เหมือนกัน คือเมื่อเครียดหรือมีปัญหาปั๊บไม่เอาฉันไม่อยากให้คนยุ่งเดี๋ยวกลัวเป็นตัวถ่วงซึ่งมันไม่ใช่ถูกไหม มันไม่ใช่ในขณะที่ความจริง สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเราคิดว่าเราไม่ชอบตัวเอง พี่คิดว่าไม่ใช่หรอกเราต้องมีความภูมิใจอะไรบางอย่างในตัวเองอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น แต่เรามีความรู้สึกว่าเราทำได้ดีไม่เท่าคนอื่น เราก็เลยเอาเรื่องอื่น มากลบ บ้าง บางอย่างมันเป็นกันทุกคนเช่นอันนี้ใช่ไหมฉันไม่อ่ะฉันไปนี้ดีกว่าเพราะเราจะกลบเรื่องนี้ละเรื่องที่ฉันไม่ไหวฉันไม่ได้ละ ซึ่งพี่ถือว่าไม่ถูกที่เอมพูดเนี่ยถูกคือเรามาอยู่ที่นี่เพื่ออะไร เรื่องบางอย่างที่มันอยู่นอกบ้านหรืออะไรทิ้งไปก่อน ไม่ต้องเก็บเข้ามาคิดให้รกสมอง คิดแต่เรื่องที่จะต้องทำโจทย์ ถึงจะ ถูกต้องว่าเราเข้ามาอยู่ในบ้าน Academy Fantasia เพราะว่าเราต้องการเป็นศิลปินเป้าหมายของหนูคืออะไรคือหนูบอกว่าหนูอยากจะเป็นเข้าอยู่ในวงการนี้ แต่ถ้าหนูทำแค่นี้หนูก็ต้องจบจากรายการหนูต้องเป็นแอร์แล้วล่ะ หนูต้องเป็นแอร์ตามแล้วเป็นแอร์นี่ก็จะได้หรือเปล่าก็ ต้องไปสู้กับคนอื่นอีกนะเพราะว่าหนูต้องฝึก character หรือว่า บุคลิกภาพจากในบ้านนี้ออกไป ฝึกความใจเย็น ว่าหนูจะโกรธใครหรือว่าโบ้ยใส่ใครก็ไม่ได้ในขณะที่เป็นแอร์เพราะผู้โดยสารเลวร้ายกว่านี้มีเยอะแยะ นึกออกไหม
ค่ะ
customer คือคนที่ถูกต้องที่สุดคือผู้ ลูกค้าคนที่ถูกต้องที่สุดหนูจะต้องรู้จักเก็บอารมณ์แล้วก็แก้ไขปัญหาถ้าแก้เองไม่ได้หนูก็ต้องไปปรึกษาเพื่อนเพราะฉะนั้นข้อเสียของหนูคือการที่หนูอยู่กับตัวเอง หนูอยู่แค่เนี้ยไม่ยอม ออกมาหาคนอื่นเหมือนกับคิวสองคนเนี้ยเหมือนกันตรงที่ว่าไม่ยอมไปหาคนอื่นพอไม่ยอมไปหาคนอื่นมันแก้ปัญหาด้วยเรื่องอื่นปัญหามันจึงสะสมเหมือนอย่างที่ปูนว่าเรื่องจากเล็กๆมันจะกลายเป็นเรื่องโตขึ้นมา ใช่ไหมแต่ถ้าเราแก้ไขนะตอนแรกปัญหามันก็จะไม่ เป็นก้อนใหญ่
ค่ะ
อ่ะแค่นี้
ขอบคุณค่ะ
เราไปโดนเชือดสินะ
พูดกันเยอะๆเพื่อนๆพี่จะได้ฟังด้วยเพราะงั้นพี่ไม่อยากมาสรุปตอนท้ายให้ อยากให้พูดให้เคลียร์ เริ่มจาก V อะไร V12 ก็ได้
ไม่มีอะไรกับปูนะปูน่ารักก็ขี้เล่นอะตลกด้วยไม่มีอะไรอะ สำหรับอิมนะ ค่ะ
แค่นี้
ค่ะไม่เขาตลกอ่ะเขาอยู่ด้วยแล้วแบบเหมือนเป็นเพื่อนแบบไม่ใช่บอกว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงนะแต่เหมือนเราสบายใจที่จะแบบปรึกษาเขาได้อย่างเงี้ยเขารับฟังเราค่ะ ก็รู้สึกดีรู้สึกแบบสบายใจ
อ่ะ V11
อ๋อ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะ
ด่าได้นะด่าได้ด่าได้
มีเรื่ องที่น้ำเคยบอกไปว่าแต่ตัว พี่เหมือนกับน้ำนั่นแหละเราไม่คิดอะไรหรอก แต่แบบ เดี๋ยวเผื่อคนอื่นเขาคิดอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนทางบ้านเขาคิดเหมือนกันเราต้องช่วยกัน โอเคค่ะ
หมดละ น้อยจังอ่ะ V10
ตอนนี้พี่เครียดอยู่ปะ
ฮะ
ตอนนี้พี่เครียดอยู่ปะเครียดอยู่หรือเปล่า
เครียด ก็ไม่ยังนะยัง
แน่ใจเหรอพี่
ก็ปล่อยปล่อยลอยๆสบายสบาย
ไม่บางทีพี่ก็ระบายให้คนอื่นฟังมันก็ได้ผมก็รู้ โอเคนะ ผิดเลยครับผมไม่ได้กระซิบครับผมแค่เขาระบายเฉย
หมดละ
ครับ
อ่ะ V9
ก็ ไม่มีอะไรมากมั้งก็คงเป็นถ้าหมวยมองก็มองปกติว่าที่แบบเล่นถึงเนื้อถึงตัวเพื่อนผู้หญิงบ้างอะไรเงี้ยแต่หมวยมองว่ามันปกติแต่ถ้าคนอื่นมองมันคงอาจจะแบบเอ้ยไม่ดีมั้งอะไรเงี้ย แล้วพี่ปูนเป็นคนเฮฮาแต่บางทีก็ดูไม่ออกว่าพี่ปูนเป็นคนยังไงเพราะเห็นแบบเห็นฮาตลอดอะเห็นเป็นคนอารมณ์ดีตลอดก็เลยไม่รู้ว่าตอนไหนเครียดตอนไหนอารมณ์ไม่ดีตอนไหนอะไรยังไงเพราะตลกตลอดทั้งวันอะคือดูไม่ออกอะ ค่ะ
ดูออกไปตอนกลางคืน
หมด อ่ะ V8
แปดครับ
แปดอยู่นู่น
เอาตัวเอง V6
ก็คงเป็นเรื่องมือเนี่ยมือไม้ครับเวลาแบบไปเล่นกับผู้หญิงเนี่ยจับ
ไม่ได้ยินนะ อ่า
จับหัวจับอะไร
พูดดังๆเขาไม่ได้ยิน งุ้งงิ้งงิ้งคนเดียวอะไรไม่ได้พูดเราฟัง
คือเป็นเรื่องของว่ามือไม้ครับเวลาไปจับผู้หญิงเนี่ยก็จะแบบจับแบบสนิทบางทีเข้าใจอยู่ว่าไม่ได้คิดอะไรแต่แบบคือมันก็อาจจะไม่เหมาะบางทีภาพบางทีออกไปแบบบางทีจับผู้หญิงมากบโอบอย่างนี้แบบนี่จับ ครับก็คงเป็นเรื่องนี้เป็นห่วงเพราะว่าคือปูนเป็นคนอย่างนี้แล้วเป็นเหมือนคนแบบ เขาเรียกอะไรแบบคอยเขาเรียก เหมือนคอยปลอบคนอื่นจะคอยปลอบคนอื่นเสมอแต่บางทีผู้หญิงก็ทุกข์มาอะไรมาก็บางทีปลอบก็ต้องแบบเว้นระยะสักนิดหนึ่งครับ
อืม อ่ะ ต่อทั้งหมดแล้ว
ปูนนี่น่าจะเป็นเรื่อง เอาเรื่องเดียวเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้
เสียงดังๆพูดเสียงนะ
เรื่องเดียวกันครับเรื่องที่แบบ
ไม่ระวัง
ใช่ไม่ระวังแล้วก็เรื่องผู้หญิง ต้องระวัง
เรื่องอะไร
ที่เราเรื่องผู้หญิงอะคือคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
ว่า คุยกันเองแล้วฉันไม่รู้เรื่องคุยให้ฉันฟังด้วยสิเสียงดังๆเออ
ว่า ให้ผมเปิดใช่ไหมทุกคน